นะ
มันก็จะได้หลังซ้ำเงี้ยข่อยเท่าไหร่ละแสนห้า
มันนี่นะบ่ทันได้ปูพื้นมันก็ไปเบิดละเงินข่อยแหม
ดับตัวเลยไว้นานดับตัวเลย
เว้ามาต้องพิงฝาได้เนี่ยจับเสาไว้เพราะว่ายังขาอ่อนเลยได้เนี่ย
อย่าอย่าเป็นลมดิ
ขาอ่อน
ขาอ่อนแล้ว
โอ้
เออ
น้อยก็ได้
ค่าช่างนี่ก็สามหมื่นสามหมื่น ตีไปสักสามหมื่นสี่หมื่นไป
แล้วเมื่อนี้ เมื่อนี้ได้มีรุ่นน้ำกระเจ้าบ่ครับแต่ครับ
ฮะบ่บ่มี
เมื่อนี้บ่มีรุ่นแม่นบ่
บ่ได้มีรุ่นบ่บ่อีหยัง้เลย
โอ เจ้าคือว่าหาหารุ่นน้ำเพิ่นน้ำแหน่
ลืม
ลืม
ลืมว่าอัน <laughs> ลืมว่ามื้อนี้เลขออก
ว่ามื้อนี้เลย
เออตื่นสามารถข่อยได้ว่าวันนี้วันที่สิบห้า ข่อยยังเซยข่อยคือว่ามื้อนี้อีกแล้วข่อยจุดธูปว่าซั่นว่า
อ๋อมื้อแรงที่จุดธูป
ตื่นเช้ามาถาม พ่อว่าอันมื้อแรกก็จุดธูปเนาะว่าซั่นว่ามื้อนี้เลขออกว่าซั่นว่าตายเลย
ถ้าจุดที่หมู่บ้านนี่พอจุดที่หมู่บ้าน
พอจุดได้ว่านี่บ่
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ด
มันก็บ่ได้คือเก่าละตาย
เออของเขาเอา เอา โอ้ยายนี่เพิ่นไปอัน ดาวอัน อันพระพระแบงมาใหม่ตัวนี้มา
โอ้ เจ้าเฮ็ดอีหยังมาบอกหาตาตา
พระแบงเจ้ามัดคือ
พัดลมได้พัดลม พัดลมหูคนไหนได้ด้วยมันบ่ค่อยค่อยบ่ค่อย
ผมงานจะถอดถอดอันออกไปนี่
พัดลม
เอาแล้ว
เอา
มันเย็นช่วยได้ได้นี่นะเย็น
ซื้อมื้อนี้บ่
เย็นดีๆ
บ่ตาย
ฮะ
ซื้อมื้อนี้บ่
ย่าอาชิ
ฮะ
ว่ายากครับยากที่คนมีตังค์
เจ้าอ่อน เจ้าไปซื้อพัดลมมันอันอันที่คอยใส่มาเด้อ
ว่าน้ำเพิ่นยาก
บ่
คนมีตังค์ว่าน้ำยากครับ
มันบ่ฮ้อนบ่
โทรศัพท์ข่อยฮอนบ่ว่าว่านี่ข่อยใส่บ่เคลื่อนบ่ถึงยี่สิบนาทีเย็น
เย็นสมัยมันเบิดจะเกลือ
แม่นบ่
แมน
โอ้ข้อยสิได้ซื้อแล้วบัดนี้อุปอุปกรณ์ทำมาหากิน
การข่อย ทั้งโหลด
อันอันอันทำเนี่ยเป็นเป็น
ทั้งโหลดแล้วก็ทั้งถ่ายด้วยเนี่ยมันฮอนมันว่ามันดับปุ๊บดับปุ๊บข่อยใส่นี่ปุ๊บจบเลย
พัดลมระบายความร้อน
โอ
อ๋อแล้วแล้วที่บอกว่าว่า
้
เออ
ทำแบบไหน
อืมๆ
แล้วเป็นอย่างไรเป็นไร
ฮะ
เป็นผู้ที่โชคดีจะได้ยี่สิบ
พัดลมเนี่ย เจ็ดร้อยทั้งร้อยละ
ไอ้สี่ใบนี่จักล้าน
นั่นนั่นนั่นนี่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 
เอฟ ซี ให้มามึงนึงอ่ะ
นี่มันจะเป็นพัดลมคู่อย่างนี้
เออแปดใบ เอฟ ซี ให้มา
นี่เป็นพัดลมแบบนี้
อือ
เออ
แต่ว่ามันเป็นสองชุดชุดละสี่ใบ
โอ้นี่เบอร์ใหม่กันแปดแปดเก้า
อืม
จะเลี้ยงฉลองทั้งบ้านกกอกเลยถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
มันเย็นดี ใช้ได้ใช้ได้ดีเย็นดี
ไม่ได้ลืมเลยไม่ได้ลืมสักคนเลย
อ๋อมันสิอันนั้น
แม่นนะ
เอ้ย
ไปดิไปดิ
ไม่ได้ลืมเลย
คอยพยายามเสียงดังให้เจ้าหันมาฟังคอยให้ได้
มือเศร้านี่นะ
อันมุดอยู่ในหูขอกระสิปุกขึ้นมากิน
โอ้
เมื่อเช้านี้
เออไว้
ข่อยสิเว้าให้ฟัง
กันถือรางวัลที่หนึ่งได้ป่ะ
ว่า
ข่อยกำลังฟังคลิปอันหน้าตายเพลินๆอยู่
อืม
หันบ่มีกับแก่ตัวนั้นนะครับผมผมบอกเลยมันยาวกว่านี้อีก
แม่นบ่
กับแกมันห้องแม่นบ่
กับแก่ทิมก่อน
แต่ฟังเจ้า
กับแก่ กับแก่ห้อง
โอ้
อ่า
คลิปคลิปนั่นกับแก่ห้องกับสัญญาคนนี้
กับแก่ห้อง โอ้
ก็เลยจบ
ย
ก็คือพ่อน่ะแต่เว้าเนาะว่าให้เกียรติตุ๊กแกบ้างว่าซ่านก็เลย
พอกัน อ่า
เจ้าก็เลยเศร้า
เศร้า
บ้านนี้พอฟังไปฟังไปกำลังฟังเนาะสิเว้าหยังเนาะไปนี่เนาะเออแล้วนั่นคือ คือล่ำเป็น
กับแกห้องลงไปลงเรียบร้อยลงเลย
อ่า หมอล่ำขนาดนี้คือล่ำเป็นตาฟังแค่น้อ
เออกับแกก็ควรควรอันปิดคลิปแล้วก็เศร้าเลยห้องสามเทื่อ
อ่าอย่าล่ามดูเลยเด้อ มาเนี่ยพอล่ำไปล่ำไปก็แก แอคแท้ เศร้าแม่
คักแท้เศร้าแม่สิ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ยังมีอีกเยอะว่าท่านว่า เอา
โอ้
จบจ่อย
เอ้า
กับแกมันห้องว่างเลยก่อน
ฮะ มันเก่ามันห้องมะ
คักแท้
บ่แล้วเศร้าแม่สิเศร้าหรือบ่เศร้ามันมา
อ่า
คักแท้เศร้าแม่สิ
อ่า อ่า
เศร้าเลย เรียบร้อย
อ่า
นาแต่บอกว่า ให้เกียรติกับแก
โอ้ครับผม
โอ้ เขาก็เลยคิดคิดพอว่าโอ้เขาต้องให้เกียรติกับแกลงก่อนลงก่อน
อ่า
โอ้อาจารย์
พอเขาร่วมกับแกก็เศร้า
โอ้อาจารย์แนวคน
พ่อกับแกกับแกห้องก็เลยเศร้า
เดี๋ยวสิมีหลายๆคลิปนี้
คือมือ
คันกับแกตอนนั้น
ที่กัดไปอีก
คันกับแกตอนนั้นบ่เศร้าห้อง
เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นนะเราอ่ะเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นนะเราอ่ะ
คลิปนี้คู่นี่อาจารย์
โอ้ผู้ใดเป็นคิดที
พูดพูดอาจารย์
ผู้ใดเป็นคิดที
อาจารย์อยู่พุ่นอาจารย์เสือเหลืองอยู่พุ่น
โอ้อาจารย์เสลียมาดิ
คันกับแกบ่เศร้าห้องนี่บ่ได้เด้
แต่ก็ฟังฟังฟังเพื่อนคือกันนั่นแหละ
ไปไปไปงน
ฮะ
ฟังหอยกับแก่วะ
ไป
อ่า
บอฮอดโทรศัพท์เขาก่อน
เก้า เก้า
มาไปฟังไม่เด้อ
เออเออโอเคไปฟังหอยกับแก่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนอน ยังไม่ถึงเวลานะแต่จะจัด อ่ายังยัง คอยสิเตะรอบห่างไปสักวันซุ่มมัน
แล้วว่างกับแก่ห้องก่อนนั่นแหละก่อนที่ได้เปล่าอ่ะ
ฮะ
กับแก่ที่ห้องก่อนเนี่ย
คอยสิไล่สดมือแรงนี่คอยสิเอายานอนหลับ
โอเค ให้กับแก่กิน
ใส่ก้นอันอันแม่กินุ่น
เบิ้ง
ห้อยไปห้อยไปกับแก่กินกับนอนหลับเลยแต่เนี่ย ให้ระยะนอนหลับ
วาง
สองคนนี่
ประมาณประมาณเออ
วางยามันหมด
กินกาแฟมากแล้วมาไล่
ว่างยานอนหลับมันเลย
นาแต่
อ่า ฮะ
กินกาแฟหรือยังตาบอกว่ากินกาแฟแล้วมาไล่ว่ะ
ยังเหรอ
โอเคครับคลิปนี้ไว้สำนีด้วยครับผม
กินกาแฟให้กวนนี่เนาะ
สวัสดีครับ มาหอดเด็กเก่านะ
เอาอันนั้นนะแต่เอาอันนั้นเอาแป้งมาทาก่อน
ยัง ฮะ
เอาแป้งมาทาก่อน
เมื่อนี่ตั้งใจว่าเซียนไล่สดขายของ
อ่านั่นแหละ
อ่าบ้านนี้ก็เตรียมของเตรียมยังเอาไว้
คืออะไร ไม่กินข้าวเลยบอกเมื่อนี้
ใส่ในรถปั๊บบ้านนี้ เงือกหน้าเงือกตาไม่เห็นคลิปผู้ลังคนบ้านนี้
ใจยังไง
อ๋อ
เกิด
สบอย
เกิดแบบไหนแบบนี้เกิดเขาเขาอ่อน
ฮะ
เขาอ่อนหรือจังได
สบอย
สวอยเลย
สบายพ่อๆกันน่ะล่ะกับเฮาเฮาหนีไปใส่แล้วเอาคลิปไปอยู่สองคน
สบอยยังบ่
เว้าเว้าเว้า
สบอยยังจี
เว้า
อีหยัง
อัน ดิบไปหน่อยเดียวนึงกำมาอัพโหลด
เดี๋ยว ถ้า
อ่า
เสร็จแล้วว่าซั่นนาแต่กกอกเบ้าเบ้าเบ้าบ่ได้ลื่นกันเลยเด้อ
อ่ะ แม่นบ่
เออพูดพูดไปหากินกระป๋องกาแฟ
บาทนี่
อ่า
ใช่นะ
อ่า
ยังดีที่กับแก้ตัวนั้นมาเบรกลากล้อไปก่อนใครกับแก้ตัวนั้นมาเบรกลากล้อว่าขอผมมีคลิปสองภาคสอง
อ่า
อี พี สองบ่เนี่ยบ่เนี่ย อ่า
นี่ติ
อันนี้มันแค่ อี พี หนึ่ง
อืม
อ่า มือนี้คอยจิตเดี๋ยวเดี๋ยวมือแรกนี่เจอกันมือแรกนี่เจอกันกูเตะห้าวไปเลยบักเต็ม
มื้อแรก มื้อแรกไปกรีดยางแต่
ฮะ
สิบแปดนาฬิกาคนบอก
ฮะ จะไปกี่ยางบ่
ต้องแปดด้วยกัน
สิบแปดนาฬิกาไปกี่ยาง
ไม่
ไปยัง คนที่ต้องห้ามบ่
ไปทำ อี พี สอง ซี อีพี
ฮะ
สาม
ขนาดบอกยังตื่นเต้นยังบอกว่าถึง
สิไปเท่า อีพีสอง อีพีสาม
แล้วอีสองสามอีกทีเลย
เดี๋ยว คอยขึ้นออกแล้วคอยจะปิ้น
เว้ายังบ่เบิด
ไปปิ้นรูปนะตายมากเลยก็บอกว่ามึงอย่าให้ถึง อี พี สี่นะ <laughs> เว้นวรรคให้กูจักหน่อย กูลังคนบ่ได้เฮ็ดหยังเลื่อนปืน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 เลื่อนกับไปจนตาไล่พุ่นเลื่อนไป
เอารถตัว เอารถตัว มันว่องมาได้ไม่เล็กอะไรแล้ว
ลิษาลิษยาเขา
โอ้น่ะ
โทรศัพท์กูนี่ละ ของเขามัน จักมือนั่นหลายหมื่นของกูนั่นแรกใครขี้เกียจเขาก็บ่เอาแค่นี้ละ เอาจบไปดิ
บ่เลิกกันยังมีฮอด
โอ้ยคนเฮาเนาะ มื้อนี้ จะพาตกเด้อคนเด้อก็จะมุ่งมาค่ายข่อยเลี้ยวกันเด้อ
ต้องโหลดเทสที่พันตก
ฮะ
มีตกเราว่าเออไม่เป็นเพิงแต่เออมีตก
บ่
เออมีตกพะนะ
ว่านั่นนะ
อ้าวเมื่อวานนี้มันไม่ได้เป็นคืนนี้ตอนเฮาซ้ำนี้นะมันมันเป็นอันนั้นมาแหละ
โอ้ยพี่น้องเลยแพ้แล้วแพ้แล้ว มันเอาไปหอยมันมันแห้งอีหลีด้วยนั่น
เออ
โอ้ย โอ้ โอ้ ยขนาดกูนี่ อัพโหลดก่อนอีกนะ แค่เข่าสองปันนี่สินี่กูยังแพ้ได้นี่
แม่นบ่
เอ้า
โอ้อันโลอันมันได้คืนอีหลีเนาะหั่นเนาะ
มันมีคืนอีหลีมองหันน่ะ
อืม
อยู่นี่นี่อยู่นี่บ่ได้เกิดเลย
บ่ได้เกิดบ่ได้บ่
อีหลี
โอ้บ่ได้ดอกมันน่ะนั่น
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ยากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
บ่ได้เฮ็ดบล็อกเฮ็ดเป็กหยัง
subscribe กดกระดิ่งยาด้วยนะ
บ่แม่น
บ่ได้เฮ็ดบล็อกเฮ็ดเป็กหยัง
คะสวัสดีค่ะ